สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมาพูดถึงกันเรื่องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวคุณเอง นะครับผมวิธีการพัฒนาตนเองแบบอย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองชีวิตแบบไม่ไปไหนสักทีมันก็เกิดจากการที่เรา มีนิสัยเดิมๆการคิดการกระทำอะไรต่างๆล้วนเป็นแบบเดิมๆซึ่ง มันก็เลยส่งผลให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ไหม นะครับ หรือกล้าที่จะ ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำอ่ะบางครั้งมันก็อาจจะท้าทายเป็น challenge นิดนึงนะแต่ มันก็ได้ผลลัพธ์ก็คือเราได้ออกจากจุดที่แบบ รู้สึกปลอดภัยหรือรู้สึกสบายแล้วได้ออกมาจากจุดเนี้ย นะครับผมเพราะว่า ถ้าเราทำมันได้อะ ออกมาจาก เขตความปลอดภัยมันจะยิ่งแบบทำให้เราแบบขยายใจตัวเองนะครับไม่กล้าทำสิ่งนี้แต่แบบ เราศึกษาเราเรียนรู้เราทำมันจน ใจเรามันขยายมันฟูมันรู้สึกแบบเก่งขึ้นน่ะนะครับฉะนั้นแล้วมันหนีไม่พ้นก็คือต้องเลิกนิสัยที่มันฉุดรั้งชีวิตของคุณน่ะ นะครับผมบางคนอาจจะ ติดเล่นเกินไปเอายกตัวอย่างเช่น นะครับไอ้10 นาทีเนาะ มี2คนนะที่แบบใช้เวลา 10-20 นาทีในแต่ละวันนะอีกคนนึง อาจจะไถโทรศัพท์ดูซีรีส์หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นสื่อบันเทิงเยอะจนเกินไปกับอีกคนนึงเนาะ หันมาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้หันมาอ่านหนังสือแนวพัฒนาตนเองหรือแนวที่ให้ความรู้แนวที่แบบมันเป็นหลักคิดของชีวิตอะนะครับผม ซึ่งคุณจะเห็นความแตกต่างได้ในระยะยาวเลยว่าอีกคนนึงจะมีแบบปัญญาแบบเฟื่องฟูมหาศาลกับอีกคนนึงก็แบบติดความบันเทิง รื่นเริงไป มันก็ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ การที่เราจะ up level อัพ skill ตัวเองมันก็เกิดจากการที่กล้าพัฒนาหรือทำสิ่งที่มันท้าทายใจเราอะนะครับโดยสำคัญเลยก็คือการที่ต้องอิงกับความสม่ำเสมอต้องอิงกับวินัยด้วย นะครับเพราะว่าบางคนก็ทำแล้วล้มๆเลิกๆก็เพราะแบบขาดวินัยขาดไอ้ใจที่แบบไม่เอาชนะมันสักทีแบบ วันนี้ขี้เกียจไม่ทำหรอกอะไรแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำอะไรแบบนี้มันเป็นนิสัยที่แบบมันฉุดรั้งให้คุณไม่เติบโตนะ มันยิ่งคุณสะสมแบบนี้ไปเลยมันก็ติดนิสัยพออายุมากขึ้นมากขึ้น มันกลับกลายเป็นว่าถูกโปรแกรมว่าแบบไม่ต้องทำอะไรมากหรอกอยู่แค่นี้ก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้มันก็ จะทำให้ชีวิตคุณ ไม่ก้าวหน้าไปไหนหรือแบบอยู่แต่แบบเดิมๆเนาะแต่ผมมองว่ามันเรามีศักยภาพมากกว่านี้เราพยายามทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเองให้แก่สังคมหรือพยายามเป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้มันมีคุณค่ามากกว่ามันมีแบบถือว่าแบบได้ใช้แบบศักยภาพได้เต็มที่ในการที่เราเกิดมาเป็นคนอะนะครับผม ข้อต่อมาก็คือการที่ ต้องเลือกเนาะเลือกพยายามแบบ เลือกคบคนน่ะกับคนที่เขาพัฒนาตนเองอ่ะเพราะ คุณอย่าลืมว่าถ้าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนหรือแบบพลังงานโมเมนตัมกับคนเหล่านั้นน่ะเขาเป็นแบบไหนมันก็จะ พลอยทำให้เราติดนิสัยความคิดหรือพลังงานที่เขาส่งออกมาถ้าเรายิ่งสื่อสารกับเขาด้วยมันก็จะได้แบบระดับความคิดในรูปแบบเดียวกันกับเขาไงยิ่งอยู่กับคนที่ไม่ค่อยแบบพัฒนาตนเองไม่ค่อยอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้นหรือแบบเอาแค่นี้แหละอะไรแบบนี้มัน ผมมองว่ามันยังแบบไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่แล้วเกิดมาแบบต้อง challenge ตัวเองหน่อย challenge ตัวเองทุกวันเลยนะครับผมมันจะแบบ มันศักยภาพเราอ่ะเรา มันใช้ได้เหลือเฟือนะ มันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างอ่ะนะครับผมฉะนั้นแล้วจงเลือกคบคนที่เขาพยายามที่จะพัฒนาตนเองพยายามที่จะแบบผลักดันตนเองให้แบบดีขึ้นน่ะนะครับได้ไปอยู่กับคนที่แบบ ไม่มีเป้าหมายหรือแบบ ขาดพลังงานอะไรแบบนี้มันก็ทำให้ มันไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีแบบกระจิตกระใจอยากที่จะทำให้มันดีขึ้นทำตัวเองให้มันดีขึ้นเลย นะครับฉะนั้นแล้วแบบสภาพแวดล้อมมันสำคัญมาก นะครับผม ถ้าถามว่า ถ้าทำงานกับคนที่เขาปากร้ายหรือไม่ค่อยที่จะพัฒนาตนเองแล้วเราจะทำอะไร มันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะโฟกัสหรือคุณจะแคร์คุณจะให้คุณค่าให้ความหมายกับเขาขนาดไหนอ่ะมันอยู่ที่คุณเลย นะครับคุณเป็นแบบคนเลือกเองอ่ะ นะครับผมโอเคถ้าแบบพอเข้าสังคมไหมก็อ๋อเออไปแต่ถ้าคุณ อยู่คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องไปแบบติดเล่นขนาดนั้นไม่ต้องไป พยายามที่จะโพสต์เพื่อเรียกร้องความสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พยายามที่จะแบบทำไงว่าฉันจะเก่งขึ้นอะไรแบบนี้ นะครับซึ่งมันหนีไม่พ้นการพัฒนาตนเองอะนะพัฒนาในด้านไหนความคิดไหมอ่านหนังสือแบบได้เชาวน์ปัญญาไหมหรือแบบพัฒนาทางด้านร่างกายไหมออกกำลังกายไหมอะไรแบบนั้น นะมันเป็นการที่เราเจียดเวลาเล็กๆน้อยๆอ่ะให้กับไอ สิ่งที่มันจะสร้างชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่อาศัยการทำณปัจจุบันทุกๆวันอ่ะ เน้นความสม่ำเสมอนะครับผม เพราะว่าเราจะเก่งขึ้นได้ก็เกิดจากการที่เรากล้าตัดสินใจออกมาจาก comfort zone ตัวเองโดยใช้ความสม่ำเสมอมี goal มีเป้าหมายชัดเจนและใช้ความสม่ำเสมอในการดำเนินการในการเดินทาง นะครับผมบางคนต้องเปลี่ยนที่กรอบความคิดก่อนเนาะถึงจะเปลี่ยนการกระทำได้ เพราะ มันก็ถูกแบบฝังโปรแกรมมาว่าแบบฉันคงไม่สำเร็จหรอกฉันคงสู้คนอื่นไม่ได้ฉันคง ได้แค่นี้แหละอะไรแบบนี้มันเป็นกรอบความคิดที่แบบ fix mindset ที่มันทำให้ชีวิตคุณราบเรียบหรือแม้แต่แบบดำดิ่งลงมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบ พอจะมีอะไรกับเขาบ้างอะไรแบบนี้มันเป็นความคิดที่มันต่างกับคนที่เขาแบบมี growth mindset มี mindset ที่แบบเติบโตนะรักการเติบโตเนาะ ฉะนั้นแล้วต้องเปลี่ยนที่ความคิดของเราก่อน นะครับผมล้มเหลวไม่เป็นไรนะครับล้มเหลวก็เรียนรู้จากมันอย่ามองว่ามันเป็นศัตรูเราไอ้ความผิดพลาดอะไอ้ปัญหาอย่ามองว่ามันเป็นศัตรูเราต้องแบบพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจมันนะครับแล้วจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ผมบอกเลยว่าผมก็ <laughs> ปรับปรุงตัวเองอ่ะก็ ทำยังไงว่าก็ได้ให้ตัวเองดีขึ้นนะเพราะแบบไม่แบบอยากอยู่จุดแบบ ไม่อยากอยู่แค่นี้เรารู้ว่าศักยภาพเราไปได้ไกลกว่านี้เรารู้ว่าเราสามารถดูดีหล่อรวยหรืออะไรต่างๆที่คนคนหนึ่งมันจะทำได้อะ มนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันไปได้ไกลกว่านี้นะครับเรา เรียนรู้ด้วยตนเองประเมินด้วยตนเองแล้วก็ทำมันทุกวันนะครับผม โอเคเนาะท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ